สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนล อีกตามเคยนะจ้ะ จ้า มื้อนี้ก็มาให้แนวทางจากสามน้อยของวันที่ 9 กรกฎาคมอีกคือเก่านะจ้ะ จ้ะ ส่วนเลขธูปที่จุดได้มื้อนี้นะจ้ะ ของแนวทางน้อยนะจ้ะ ก็คือ 615 จ้ะ ส่วนเลขที่แยกออกมาให้ได้ก็คือ 61 51 65 จ้ะ ส่วนเลขกันเนาะจ้ะ เลขกันก็คือตัวที่ได้ 91 01 75 จ้ะ ส่วนตัวฟันนะจ๊ะ ฟัน 6 นะจ๊ะ ส่วนตัววิ่งรูดนะจ๊ะ วิ่งรูดก็คือ 1 กับ 6 นะจ๊ะ ตัวเต็งนะจ๊ะ เต็งสองตัว เต็งสามตัวนะจ๊ะ เต็งสองตัวก่อนนะจ๊ะ สองตัวนี่ก็คือให้ 61 51 65 จ้ะ ส่วนเต็งสามตัวจ้ะ เต็งสามตัวก็คือให้ 615 579 จ้ะ แล้วก็ให้ 591 นะจ๊ะ ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะ เน้นตัวนี้ก็คือ 61 51 65 จ้ะ ตัวรองนะจ๊ะ ตัวรองก็จะเป็น 90 01 75 นะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือตัวเน้นไปกับ 61 51 65 ตัวนี้ก็คือเฮาไปใส่แนวทางก็คือไปกลับนะจ๊ะ ส่วนตัวเจาะนี่ก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ แต่เฮาก็คือที่จะเข้าง่ายแน่ก็คือฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ ให้เอาไปเป็นแนวทางตัวนี้นะจ๊ะ จ้ะ เป็นไดแน่เนาะจ้ะ สำหรับเลขธูปของน้องซอลที่เอาให้มื้อนี้นะจ๊ะ ถืกใจหรือชื่นชอบบ่เนาะจ้ะ เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ ไปพิจารณากับเลขที่เฮามักเฮาชอบเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ เลขธูปนี่ของน้องซอลนี่ก็คือเอาไปใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ท้ายนี้นะจ๊ะ น้องซอลก็ขอขอบคุณนะจ๊ะ ผู้ที่ติดตามนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องซอล ชาแนลนะจ๊ะ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนนะจ๊ะ จ้ะ มื้อนี้กะให้แนวทางไปแล้วนะจ๊ะ กะพบกันใหม่นะจ๊ะ ในคลิปหน้านะจ๊ะ ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า